สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปพี่นะครับผมมาฝึกการอ่านค่าสเปคบนแผงโซลาร์เซลล์กันนะครับผม สมมุตินะครับ เราเจาะบาดาลนะครับผม เดี๋ยวช่างแนะนำให้เรา อ่าซื้อปั๊มหนึ่งแรงมานะครับผมให้พี่ๆนะครับผมมาดูที่ตัวปั๊มก่อนนะครับว่า ปั๊มเรานะครับผม อ่ารับรองได้กี่โวลต์นะครับผม ยกตัวอย่างปั๊มที่ผมติดตั้งนะครับผมเป็นปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผม สามารถรับรองนะครับผม ถึง สองร้อยโวลต์นะครับผม ดี ซี Voltage นะครับผม เขาก็จะมีคำแนะนำนะครับผม ต่อสีแผงนะครับผม ด้วยว่าในยุคปัจจุบันนะครับผม แผงผลิตออกมานะครับผมก็มีกำลังวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับผม แผงตัวนี้นะครับผมที่ผมติดตั้งเป็นแผงขนาดสี่ร้อยวัตต์นะครับผม เดี๋ยวจะ มาฝึกไปพี่อ่านแผงไปพร้อมๆกันนะครับ บรรทัดแรกนะครับผม เป็น maximum power นะครับผม P max เป็นกำลังสูงสุดนะครับที่แผงผลิตได้นะครับผมสี่ร้อยวัตต์ มาบรรทัดที่สามเลยนะครับ power voltage นะครับผม วี เอ็ม พี นะครับผม นะครับผม เป็นกำลังของแผงที่ผลิตได้ปกตินะครับผม สี่สิบจุดยี่สิบ โวลต์นะครับผม maximum power current นะครับผม ไอ เอ็ม พี นะครับผม ก็เป็นค่าแอมป์ ที่ผลิตได้ปกตินะครับผม เก้าจุดเก้าห้า แอมป์นะครับผม บรรทัดต่อมานะครับผมเป็น Open Circuit Voltage นะครับผม วี โอ ซี นะครับผม เป็นกำลังโวลต์ที่เราเปิดปั๊มใหม่ๆนะครับผม สี่สิบแปดจุดสี่หก โวลต์นะครับผม แล้วก็ short circuit นะครับผม ไอ เอส ซี นะครับผมเป็นการที่เรานำขั้วลบและขั้วบวกนะครับผมมาเข้าด้วยกันนะครับผมก็จะได้ ค่าแอมป์ สิบจุดห้าห้า แอมป์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นค่าคาดเคลื่อนนะครับผม สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม Maximum System Voltage นะครับผม ก็เป็นค่ารวมที่แผง อ่า รับได้สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์นะครับผมเมื่อเรานำแผงนำมาอนุกรมกันนะครับผม Maximum Series Fuse นะครับผมก็คือ ถ้ามีกระแสเกินกว่า ยี่สิบ แอมป์ นะครับผมก็ฟิวจะขาดนะครับผม หัวใจสำคัญเลยนะครับผมแนะนำให้พี่ๆนะครับผม ให้นำ ค่า Open Circuit Voltage วี โอ ซี นะครับผม มา คำนวณเลือกซื้อ ในการ ต่อกับปั๊มนะครับผม เพราะว่าเป็นค่าที่เราเปิดปั๊มมาใหม่นะครับผมคืออย่างเช่นปั๊มตัวนี้นะครับผม อ่ารับรองโวลต์ได้ สองร้อยโวลต์นะครับผมก็สามารถติดตั้งแผงอนุกรมกันได้สูงสุดสี่แผงนะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับที่มีความรู้ความชำนาญนะครับผมก็สามารถนำมาแบ่งปันข้อมูลแชร์ที่คอมเมนต์ได้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ